ฟังรายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณก็พบกับผู้ฟังตามปกตินะครับ พุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่านจากปริศนาธรรมหรือโกอานนะครับ วลีธรรมเพื่อ กระตุกจิตแบบเซนนะครับ ซึ่งก็ได้อ่านมาแล้วเป็นตอนตอนตอนละห้าข้อวันนี้ก็เป็นตอนที่ยี่สิบแปดนะครับ ตอนที่ยี่สิบแปดข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดชื่อว่าผู้คนล้วนหลงผิดต่อจิตพุทธะ ผู้คนล้วนหลงผิดต่อจิตพุทธะนะครับ ผู้คน บนโลกล้วนอยู่กับความหลงผิดหรือที่เรียกว่าอวิชชาจึงถูกหลอกมายาวนานและเพราะความไม่เข้าใจต่อธรรมชาติเดิมแท้ของจิต อีกทั้งเพราะพวกเขาไม่เคยตระหนักว่าแท้จริงแล้วจิตของตนเองนั่นแหละคือพุทธะ ดังนั้นพวกเขาจึงมุ่งแสวงหาพุทธะจากภายนอกจิต แท้จริงแล้วไม่ต้องแสวงหาพุทธะ นอกจิตของตนหรือไม่ต้องมองหาพุทธะภายนอกจิตที่ไหนอีก แน่นอนว่าพุทธะย่อมไม่แสวงหาพุทธะ หากท่านใช้จิตพุทธะแสวงหาจิตพุทธะอีก ท่านก็จะไม่เห็นแจ้งต่อพุทธภาวะแห่งจิต ตราบใดที่ท่านหาพุทธะภายนอก ตนเอง ท่านก็ยังไม่เห็นธรรมชาติเดิมแท้แห่งพุทธะที่ดำรงอยู่ภายในจิตของท่านนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ข้อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ผู้คนล้วนหลงผิดต่อจิตพุทธะนะครับ ก็คงจะไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติม หรือให้รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วนะครับเพราะว่าเนื้อหาสาระ ก็กระจ่างแจ้งอยู่อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าท่านยังไม่เข้าใจสงสัยก็โทรติดต่อสอบถามได้ตามหมายเลขที่ผมจะบอก หลังจากจบแล้วนะครับ อ่านจบแล้วก็จะบอกหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อกับกับผมนะครับ ต่อไปข้อหนึ่งร้อยสี่สิบสองอย่าใช้พุทธบูชาพุทธะ ผู้ใดรู้จักธรรมชาติเดิมแท้แห่งจิต พุทธะของตน ผู้นั้นย่อมไม่หลงเข้าไปยึดบูชาสิ่งอื่นใดอีก แม้ว่าผู้นั้นประสบพบเห็นรูปปั้นของพระพุทธเจ้า เขาก็ไม่หลงเคารพบูชารูปปั้นนั้น แม้แต่พระพุทธเจ้ามาปรากฏตรงหน้าเขาเขาก็จะไม่ยินดี ต่อ การปรากฏของพระพุทธเจ้าแต่อย่างใด สรุปว่าพุทธะย่อมไม่บูชาพุทธะ และพุทธะไม่ดูแลรักษาพุทธะด้วยกันนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งร้อย สี่สิบสองนะครับอย่าใช้พุทธะบูชาพุทธะ ต่อไปข้อหนึ่งร้อยสี่สิบสาม อย่าใช้จิตปลุกพุทธะ ให้ตื่นต่อพุทธะ อย่าใช้จิต ปลุกพุทธะให้ตื่นต่อพุทธะนะครับ อย่าใช้จิตปลุกพุทธะให้ตื่นต่อพุทธะอย่าใช้จิตปลุกพุทธะเพื่อให้เกิดพุทธะตามความต้องการของตน องค์พุทธะผู้ตื่นรู้พร้อมแล้วย่อมไม่ประสงค์ โทษครับย่อมไม่สวดมนต์ องค์พุทธะผู้ตื่นพร้อมแล้วย่อมไม่ท่องพระสูตร องค์พุทธะผู้ตื่นรู้และพร้อมแล้วย่อมไม่รักษาศีล องค์พุทธะผู้ตื่นและพร้อมแล้วย่อมไม่ต้องรักษาวินัย องค์พุทธะย่อมไม่ปฏิบัติหรือกระทำผิดหลัก การใดๆองค์พุทธะย่อมไม่ละเมิดวินัยใดๆองค์พุทธะย่อมไม่ทำดีหรือทำชั่ว ผู้ที่จิตเข้าถึงพุทธะย่อมอยู่เหนือ สมมุติ ตลอดถึงองค์พุทธะย่อมอยู่เหนือโลกกระทำทั้งปวงนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งร้อย สี่สิบสามนะครับ ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ข้อหนึ่งร้อยสิบสี่ก่อนค้นหาพุทธะ ที่ใดนะครับ ก่อนค้นหาพุทธะจากที่ใดนะครับ ก่อนค้นหาฟ้าและแสวงหาพุทธะจากที่ใด ต้องแสวงหาธรรมชาติที่แท้ของจิตให้พบก่อน ผู้เห็นธรรมชาติเดิมแท้ของจิตตนเอง ผู้นั้นคือผู้ประจักษ์แจ้งต่อพุทธะของตน ผู้นั้นก็คือผู้นั้นคือผู้ที่พบพุทธะแห่งตน และผู้นั้นชื่อว่าองค์พุทธะองค์หนึ่ง ถ้ายังไม่เห็นธรรมชาติเดิมแท้ ของจิตตนเอง การท่องพระสูตร บำเพ็ญทานรักษาศีล ทั้งหมดทั้งปวงนั้นเป็นเรื่องไร้ประโยชน์การสวดมนต์อ้อนวอน การสวดมนต์อ้อนวอนพระพุทธเจ้า แม้ส่งเสริมให้สร้างกุศลกรรม การท่องจำพระสูตรอาจเป็นผลให้มีความจำดี การสมาทานศีลก็อาจ เป็นผลให้เกิดในภพภูมิที่ดีและการบำเพ็ญทานอาจเป็นผลให้ได้รับความสุขเพียงปฏิบัติเช่นนี้มิอาจเปลี่ยนจากปุถุชนเป็นองค์พุทธะได้นะครับ นี่คือข้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก่อนค้นหาพุทธะจากที่ใดนะครับ ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อย สี่สิบห้านะครับ ข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเกี่ยวกับชีวิตและความตายนะครับ เกี่ยวกับชีวิตและความตายนะครับ ซึ่งเป็นข้อที่ห้า สำหรับวันนี้นะครับ เกี่ยวกับชีวิตและความตายมีเนื้อหาดังนี้ครับ ถ้าท่านไม่เข้าใจหลักธรรมคำสอนขององค์พุทธะทั้งหลายท่านก็ต้องแสวงหาครูบาอาจารย์หรือผู้รู้ที่เรียกว่าวิญญูชน อยู่เรื่อยไป หรือท่านก็ต้องไปพบครูบาอาจารย์หรือผู้รู้ ผู้ซึ่งมีความเข้าใจอย่างสุขุมรุ่มลึก ต่อธรรมชาติเดิมแท้ของจิตและผู้นั้นมีความรู้อย่างลึกซึ้ง เกี่ยวกับชีวิตและความตายว่าทั้งชีวิตและความตาย เป็นเพียงการใช้ภาษาและถ้อยคำ แท้จริงแล้วหาได้มีชีวิตอยู่ดำรงอยู่ไม่ และมิได้มีความตายแต่อย่างใดกระนั้นบุคคลผู้นั้นจะเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีมิได้ หากผู้นั้นไม่ประจักษ์แจ้งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตตนเองว่าคือธรรมชาติที่ปราศจากธรรมชาตินะครับ นี่คือข้อที่ว่าเกี่ยวกับชีวิตและความตายนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อที่ห้านะครับ ขอต่ออีกข้อหนึ่งเป็นข้อที่หกนะครับสำหรับวันนี้ ข้อที่หก หรือข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกชื่อว่ามรรควิธีหลีกพ้นจาก วัฏฏะสงสารนะครับ มรรควิธีหลีกพ้นจากวัฏฏะสงสารนะครับ แม้ผู้ใดจะสามารถท่องพระสูตรพระไตรปิฎก ได้จบหนึ่งถึงสอง รอบก็ตาม จนถึงสิบรอบ จนถึงสิบสองรอบก็ตามเขาก็ไม่สามารถที่จะหลีกเล่นหลีกเลี่ยง หรือความหลุดพ้น จากการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารสังสาร ในวัฏสังสารได้ หมายถึงผู้นั้นแม้ ต้องตกอยู่ในสังสารวัฏ แห่งกายแห่งการเกิดและการตาย พึงเข้าใจว่าผู้ที่บรรลุถึงพุทธภาวะเท่านั้นจึงจะหลีกพ้นวัฏสงสารดังกล่าวนี้ได้และเฉกเช่นผู้มีผู้ที่เป็นทุกข์ อยู่ในภพทั้งสามคือกามภพรูปภพอรูปภพ ก็อย่าหวังที่จะปลดเปลื้องทุกข์ได้เลยเว้นแต่ผู้นั้น บรรลุถึงพุทธะเท่านั้นคือผู้นั้นเทียบเพียงแต่ประจักษ์แจ้งต่อพุทธะของตนเอาละครับจบข้อที่หนึ่งร้อย สี่สิบหกแล้วสำหรับวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะมาต่อข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเรื่อยไปนะครับห้าข้อหกข้อ นะครับเอาละครับ ถ้าท่านสงสัยไม่เข้าใจอยากจะสนทนาธรรมอยากจะสอบถามติดต่อผมที่หมายเลขศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้านะครับและศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้าและศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หกนะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วขออำลาท่านผู้ฟังเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ